ครับกลับมาพบมาพ้อกันดีแล้วครับมื้อนี้ แดดต้มลมตกแล้วครับบาดนี้ หลังจากพักผ่อนแล้วบาดนี้ก็หิวข้าวแล้วครับ เฮ็ดกับข้าวกินแล้ววันนี้ กลับมาแล้วครับซ่านคนโกพุงโลกี่โพใหญ่ครับมื้อนี้สิมีเมนู สองสามเมนูครับ ว่าสิผัด ตับไก่ กับไอ้ ก้อยลิ้นขมๆใส่ดีขมๆครับ กับตำบักหุ่งแซ่บๆรสนัวๆครับ เตรียมวัตถุดิบก่อนครับ เออเนี่ย หั่นตับก่อนครับ กับตับไก่ตับไก่ ครับไปตลาดมาเมื่อเช้านี่นะครับเบิ่ง นะครับ พกทั้งลิ้นทั้งหยังครบหมดนะครับนี่ลิ้นหมูลิ้นไอ้ ลิ้นหมู คันซื้อแบบนี้มันนี่ร้อยหนึ่งครับคุ้มครับ คันซื้อแต่ลิ้นมันนี่ห้าสิบบาทบ่คุ้มครับแต่ซื้อแบบนี้ยังคุ้ม
อย่าพูด เกลียด
นี่แหละครับชีวิตคนไทยไต้หวันครับ
ชีวิตสุขโลกสุรวน
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินครับพอพักผ่อน
รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนว่าสบายก็ไปหมด
เหตุงานเมื่อยก็พักผ่อนครับเฮาก็ต้องเติมพลังกินให้มันอิ่มครับ เฮาหาได้เฮาก็ก็ต้องกินครับ ก็สิ หาแล้วก็ประหยัดมันก็ บ่ไหวครับร่างกายก็อ่อนล้า ก็ต้องเพิ่มพลังงาน
ไปเรียกไปหมุนไปเหมือนกันเนาะ
บางคนก็ ซื้อ พวกน้ำส้มน้ำส้มแป๊บซอกแป๊บซี่รัวเป็นหวกเป็นนมมากินครับเพิ่มพลัง แต่ผมนี่คือ กินข้าวครับ
ไม่รู้ว่าผมมันมีแต่เหล้า
กินข้าวกินหลายๆครับกินหลายๆครับ เพิ่มพลังครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับนอนโค้นสู่สูตรหมดแล้วครับ
เป็นคนธรรมดาแล้ว
เอาเห็นบ่ล่ะ
เห็นเห็นเห็น
เอาขึ้น ให้เขาเอาเบิ่งน้ำแหน่
โอ้ยอันบ่ได้มันออกซื้อบ่ได้
ฮะ
ออกซื้อบ่ได้
โอ้ตั้งอยู่หน้ามันอยู่ออกไว้ ออกไว้
ครับหั่นไว้แล้วครับตับไก่ตับไก่สิผัดตับไก่
เออ ไปแล้ว
ไม่เห็นผมไปไหนไม่
ยืนอยู่ในมันว่ามันข้างเตียง ไปไหนแล้ว อ่ามันยืนยืน
ลิ้นหมูครับลิ้นหมูนี่ครับสิเฮ็ดนี่ครับ เบิ่งเด้อครับว่าสิ อันนี้ก็ไป เก็บมาแต่สวนมือบางหันล่ะครับนี่บางเสาร์นี่ไปเก็บกะเพรามาแต่สวน ก็สิเห็นว่ามันงามก็สิได้สิผัด
เยอะ เป็นไหนล่ะ
ก็เมนูก็เฮ็ด ก็บ่มีสูตรหยังมากมายนะครับก็เฮ็ดตาม ว่าเจ้าของกินมันแซ่บนี่นะครับบ่ค่อยมีสูตรตายตัวปานใดครับ แต่ก็มาเบิ่งนะครับตอนแล้วครับว่าหน้าตามันสิออกมาเป็นแบบใด
ไอ้ที่สุดสิ ดูสัตว์เรื่องโอ้
ใส่ ดีขมๆครับอำลำ
น่าจะทำลำมันแก
ก็มีอัน น้ำมาไว้ถ้ากินพอให้ ล่องคอนำนะครับ ครับซ่านคนโก้กุ้งโลกขี้โผใหญ่คนผู้เก่านี่แหละ เดี๋ยวขอ จัดการหั่น เนื้อหั่นหยังกันครับเตรียมอุปกรณ์กันครับเดี๋ยวมาเบิ่ง ว่าเฮ็ดออกมาแล้วหน้าตามันสิเป็นจังไดนะครับเนาะครับเนาะ
ผมไม่ใช่อ่ะ
ครับหลังจากเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิ
โอ้ดูคุ้มค่าว่ะ
รวนหมูครับรวนหมู ครับรวนหมูแล้วก็อีกเมนูนึงก็ที่ผัดครับบัดนี้ เตรียมเครื่องมาแล้วครับผัด
หน้าจอธรรมดานะครับทำหน้าจอนะ เอาแฟนผมมาลง ไปล้างหน้าเลย ล้างเหรอ เอาเอาเอายิ้มผมไปมือแล้ว
โอนตังมาให้ด้วยเหรอจะโอนโทรศัพท์ด้วย
จะได้ไม่ได้ โอ้ตังเหรอ ก็เปิดตาเปิดไปมันก็เข้ามาคนเดียวมัน มาเนี่ย
โอนตังมาให้ด้วย
เออ
ต้องเปิดพัดลมดูดอากาศนะครับเพราะว่าอยู่ห้องใต้ดินครับ
เออ
แต่ที่มีเสียงพัดลมดังเลยนะครับ
มันจะได้ยังไงนะ
ครับเฮ็ดง่ายกินง่ายครับ ผมผมคนกินง่ายๆ
เอาบอก
เอาโอ้ย
เนี่ย
เข้ากล้องเลยเมื่อกี้ไม่รู้ว่าอะไรเลย เออเข้ากล้องอ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้โอ้ใช่ใช่ใช่ศูนย์ศูนย์ศูนย์แค่ศูนย์ศูนย์ศูนย์อะไร
นี่ใจต้องต้องดูไอ้นี่ไงตัวหลักฐาน
ผัดนี่ก็
เลย
เป็นสูตรของผมเองครับบ่บ่ได้อันเจาะจงว่าสิเป็นรสชาติแบบไหนนะครับผม
เองของ
รสจัดครับผมกินรสจัด
ที่จะยังคน
เผ็ดเผ็ด แล้วก็ อันนี้ลูกน้องกินน้ำก็ใส่เข้มบ่ได้ครับใส่เข้มบ่ได้ ต้องเอาอ่อนๆไว้ก่อน
ข่าวเลย ธรรมดา
ตับให้มันสุกได้ดีนะครับ ให้มันได้ที่ครับโอเคครับถือว่าที่
ไม่ไม่ไม่คนนี้นั่นคนนี้
ปรุงครับ
นั่นแหละ
ปรุงก็
คือมันอร่อย
มานี่
เอามาเอามา
รสชาตินะครับผมเติมใน
เอามานี่
เอามาหลงอีกขึ้นมาหน่อย เพราะว่าใส่หลายแสบหลายครับผมว่าครับ
ใส่หลายเติมหลาย
ไอ้พวกลูกน้องนั่นน่ะล้นแล้วเลย มันมีสีเลย ไม่ใช่หลายเสียหลายเลย
ไม่เห็นแล้ว ตรงนี้มันเจ็ดแสนแล้วนะตอนนี้มันแปดแสนแล้วนะ
ไม่มีลาบเหรอ
ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบน้อย นะครับ
เอาไปเอามาต้องไปไปไว้ตรงผม ตรงเหมือนตอนนี้มันแสกกลางอ่ะ เพื่อปลดปกปีตรงนี้ด้วย
มันมันเป็นปกตินะตรงนี้
ก็เนี่ยผมต้องไปแสกกลางไงตอนนี้คือเริ่ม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 ไว้แสกกลาง
ข้างไม่เป็นไร แต่ละกลางมันคือไปแล้ว
เนี่ยเรา มือเขาค่อยๆเล่นมันเข้าไปเนี่ยเจ็ดแสนก็มีแปดแสนเลย ต้องไว้ต้องไว้แสกกลาง เหมือนตอนวัยรุ่นอ่ะ เนี่ย เงี้ยโอเคเนาะ
กินกับข้าวเหนียวก่อนมันนิ่งแห้งครับแต่ว่าอันนี้ข้าวเจ้าต้องเน้นให้มีน้ำเนี่ย มันจังจะสดครับคลุกเข่าไว้ก่อน
โอ้
คลุกบ่เข่าแล้วไม่เข่ายังคลุก
หนักแล้วหนักแล้ว
เออ
อาการหนักแล้ว
บ่ได้เฮ็ดกินเราจะที่เข่าคลุกยังไง
โอ้ ผมลืมขวดข้าวรู้ว่า
ใส่กะเพราลงไป ใส่ใจเข้าไปด้วย
ไม่ได้ใส่ใจใส่ตับ
ผัดกะเพราเสร็จกะเพราฉ่ำเนาะ
ผัดกะเพราใส่กระทะ
เฮ้ยนี่ผมดูเป็นคนเนาะ
นี่
อะไรขึ้นมาใหม่
เรียบร้อยแล้วครับ บ่มีบ่ซีมครับบ่ซีม
ลองจ่ายไปก่อนนะ เออพูดได้เลยเนี่ย
สูตรนี้บ่ซีมครับ
เอาเอาเอามาเอามาไว้ เดี๋ยวจังเอาไป
เดี๋ยวทำเบิ้งนะครับอีกอันนี้ก็พัดเรียบร้อยแล้วนี่ก็มี เฮ้ย
ก็ไม่ยังไม่ได้กินไงเอาไว้ผมไม่รู้ผมก็ไป
เฮ็ด ลิ้นไว้ขม ลาบขมนั่นแหละครับ
ตอนเช้าผมก็กินแต่มาม่านี่แหละกินง่ายกินแล้วนอน
แล้วก็ตำบักหุ่ง เดี๋ยวรอเบิ่งอีกต่อไปครับเดี๋ยวให้
ฟัง
เฮ็ดไปยางๆนะครับไทยเบิ่งอีกครับ ครับหลังจากที่เฮ็ดแล้วนะครับเนาะสามเมนูครับอันนี้ก็ ผัดตับไก่ อันนี้ก็ ลาบลิ้นใส่ขมสูตรชาญยโสครับ อันนี้ก็ตำบักหุ่งครับนู่นมีขนมจีนพร้อมมีกุ้งพร้อมครับ นี่แหละครับเมนู เมนูวันหยุด ชาญโภชนาการครับ ครับต่อไอ รสชาติก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพอลูกน้องสามสี่คนกินอยู่นี่ก็คือว่ายกนิ้วให้สองโปครับ ดูดฮอดนิ้วไหมเกือบมันเล็บหลุด เนี่ยครับเนาะหน้าตาเมนูครับเนาะ ต่อไปนี่เป็นรายการกินแล้วครับกินแล้วก็สิค่อยนอนพักผ่อน เดี๋ยวเลยไม่ได้ ครับหลังจากเฮ็ดกับเขาเรียบร้อยแล้วครับก็อยู่คือเก่า สามมุมสามมุมครับ
เออ
ไอ้หนุ่มเมืองกาญ อ่าไอ้หนุ่มเชียงข้าง เอ้ยไอ้หนุ่มเชียงราย
เออ
ครับหนุ่มไอ้หนุ่มเชียงรายนะครับไอ้อำเภออะไรนะ
แม่จานแม่จาน
โอ้แม่จันโอ้อยู่แม่จัน
โค
สามมุม
โควิดระบาดอยู่
เป็นอย่างก็ถือว่าสามมุมสามมุมครับ เพราะว่ามันอยู่คนละจังหวัดผมก็อยู่ยโสอันนั้นก็บึงกาฬอันนี้ก็ เชียงราย ก็เลย คลิปนี้ก็ว่าสามมุมสามมุม กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเพราะว่าลูกน้องได้หยุดงานมานี่ ก็เลยลูกพี่จัดกับเขาวตำบักหุ่งใส่กุ้งให้แน่สั่นก็เลยจัดให้ลูกน้อง เพราะสูตรลูกพี่เฮ็ดนี่คือ ลูกน้องกินแล้วบอกบอกว่ายังไง
นะอร่อย
อร่อย <laughs> ครับเว้าหัวหัวมวนกันจังซี่นะครับ ก็ ต่อไปก็สิเป็นรายการกินนะครับเนาะแต่กินมันก็สิบ่สุภาพแน่ก็เพราะว่ามันก็ รสชาติอาหารมันก็ จัดจ้านเผ็ด มันจะอาจจะมีการซีดซาดพร้อมนะครับ ก็ ขอ ฝากช่องไว้นะครับเนาะชาญ ยโสธรครับกดแชร์กดไลค์ติดตามไปนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้นะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็ เป็นคลิปทำกับเขาวครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับก็เฮ็ดสู่พี่สู่น้องอยากให้ฮู้ว่า ชาญยโสอยู่แบบไหนอยู่จังไหน แต่ว่ามันก็ ไวไฟมันอาจสิดีแน่เพราะว่าพวกผมพักอยู่ห้องใต้ดิน บ่ได้อยู่พักในคอนโดหรือสูงๆคือเขาพวกผมอยู่ห้องใต้ดินครับคนไทยอยู่ใต้ห้องใต้ดิน คนไทยอยู่นี่ก็คือเก่าคน
อนาถาเนาะ
ก็
อยู่ห้องใต้ดิน
เขาก็ มีโอมีแอร์ให้ก็อยู่ดีอยู่หรอกครับมีอยู่ดีอยู่ ครับก็ ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเนาะก็กดไลค์กดแชร์ กดแชร์กดไลค์ให้นะครับโอ้ลิ้นเริ่มพันกันแล้วครับเนี่ย สองสามเบรกครับเริ่มพันนะครับ พอมันมีกับข้าวแซ่บก็ต้องมีการไปคนไทยอยู่ไสก็ต้องมีการกินครับ ฝากติดตามนะครับ ชาญ ยโสธรครับ คลิปหน้าสิมีหยังหรือว่าสิลงหยังก็ คอยติดตามต่อไปนะครับเพราะว่า ก็สิมีคลิปลงใหม่ๆให้เรื่อยๆให้ ติดตาม นะครับเนาะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอ
กินก่อนแล้ว
ให้คนไทย
อ๋อ
พ้นโควิด
อืม
ไปให้ได้ครับเพราะผมอยู่ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้คือกัน นะครับเนาะให้สู้ๆครับคนไทย สู้ๆต่อไปครับผ่านพ้นไปจากโควิด
โอ
นะค้รับเนาะ
มีสาระ มีสาระเลย
พออยู่พออยู่ทั้งนี้ผมก็ป้องกันกันคือกันอยู่ ครับเป็นกำลังแรงใจให้คนไทยทุกคนนะครับเนาะที่มาเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันหรืออยู่ต่างประเทศหรืออยู่ทั้งประเทศใดก็สร้างนะครับเนาะ ก็ดูแลตัวเองนะครับ หักแพงแพงกันครับ
มันเพื่อนเราแล้วประกาศค่าของพี่ตู่เจรจาซื้อวัคซีนรัสเซีย
อ้าว ก็ สุดท้ายนี่ก็คือผมมีอย่างเชื่อเลยนะครับเนาะก็เป็นรายการกินนะครับวันนี้ครับเนาะฝากช่องนะครับ
ไม่ซื้อ
ชาญ ยโสธรครับ
ตรงนี้มันล็อกไง
ชาญคนโก้พุงโลกี่โปใหญ่เนี่ยเบิ้งครับชาญคนโก้พุงโลกี่โปใหญ่ ครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ ฝาก
ผูกขาดมันชิ้นส่วนสำคัญ
กดแชร์กด ติดตามไปเลยนะครับเนาะ ขอบคุณครับ
กินจนอิ่ม
เอาบ๊ายบาย
อ้าวครับบ๊ายบาย